ทุกคนครับ หายไปนานเลยกับการเล่น Minecraft ตอนนี้ผมมาเล่น Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด นะ จุดหนึ่งร้อย มาดูกันสิว่า แต่ผมจะไม่ได้เล่นโหมดธรรมดา ผมเล่นโหมด Hardcore โหมด Hardcore ดูนะ โหมด Hardcore นะครับ มา จะเป็น เอ่อ ในส่วนของ Minecraft ผีนะครับ มาไปเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ เออ มาเล่นดูดี มาดูซิว่า จะเกิดอะไรขึ้น รอมันโหลดก่อนนะ เอาเว้ย มาแบบอลังการมาก มาลองดูนะ ดูซิว่าผมจะรอดไปได้กี่วันนะ อันนี้จะเกิดใหม่ไม่ได้เลย ตายก็คือตายนะ เราก็วางโต๊ะคราฟเลย จากนั้นเราก็เอา ดาบ แล้วก็ขวาน แล้วเราก็หาเตียงนะ ใส่เกียร์ม้าดีกว่า วิ่งตามไหมวะ แนะนำให้ใส่เกียร์หมานะครับไอตัวนี้ วิ่งเลยนะ ถ้าใครเจอมันรีบวิ่งหนีมันเลย ที่ไหนมีมันที่นั่นแหละ โอ้ยเกือบ เกือบเลย เอาเราจะหา เอ่อ เป้าหมายในวันนี้ก็คือ หาหมู่บ้าน นั่นเองนะ เมื่อกี้ผมเจอ เอ่อ มิมิกเดอะสตีฟ ผมต้องรีบครับเตียงด่วนเลย เฮ้ยผมเจออาร์มาดิโล แต่ว่าผมจะไม่ฆ่ามันแล้วกัน ผมว่าผมต้องรีบหนี ก่อนที่มันจะมีตัวบ้าๆบอๆเพิ่มเข้ามาอีก ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดเร็วขนาดนั้นนะ ไอ้มิมิกเดอะสตีฟอะยิ่งเป็นโหมด hardcore อยู่ นั่นผมเจอดอกไม้ ผมจะรีบหนีเลยนะครับ เอาลืมลืมลืม นี่ไง สามอัน นี่ อ้าว ยังเหลืออีกหนึ่งอันเหรอ อ๋อ นี่ขนแกะสีน้ำตาลไง นี่ แล้วก็เอามาใส่กับ นี่ ได้มาแล้ว แล้วก็มาคราฟเป็นเตียง คืนนี้เรานอนบนต้นไม้ดีกว่าผมว่า เริ่มจะไม่ปลอดภัยนะ ผมต้องเซฟ แบบว่า เออ ไอผมกลัวผมจะโดนนะ โดนเลยนะ ระวังกันด้วย ถ้าใครเล่น เอ่อ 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 มอดผีนะครับ ไปละ ไม่อยู่แล้ว ว้าว ทุกคน ทุบเลย โอ้ ไอ้ โอ้โห แม่งเยอะ นั่นก็อีกตัว ข้างล่างนี้ก็อีกตัว โอ้โห